มาพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวปุ้นนำกัน เบิ่งน้ำข้าวปุ้น เข้มข้นบ่พี่น้อง น้ำข้าวปุ้นก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อนั่นแหละ เฮาอยากกินเฮาก็มาอุ่น เห็นบ่นี่ ว่าสิไปซื้อก้อนเลือดมาใส่ยามใดก็บ่ได้ไปจักเทื่อ มา ข้าวปุ้นแล้วก็เบิ่งแน่ ข้อยลวกเอาจนว่าเปื่อย ลืมเบิ่ง เบิ่งแน่พี่น้อง เละเลย ซ่างมันกิน มีหมากแตง มีผัก นี่ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาพี่น้องมา ตัดนม มีเงินไปทำศัลยกรรมตัดนม เอาบ่วงมาจะสิกิน เละเลย อันนี้เส้นข่อย เละตุ้มเป๊ะเลย ข้าแต่คุยโทรศัพท์หามันเลย กาดดอง กาดดองซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะ ว่าสิซื้อมาต้มกระดูกหมู บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ลืมพี่น้องเอ้ย เอามา มา
แม่นคือเป็นตาแซ่บจ้ะ
โอ้ย ก็แซ่บแล้วเนาะ มาเถอะ รับรองอร่อย อ๋อ อันนี้หาซุมเจ้าหาสิกินกับข้าวก็ได้เด้อนี่ น้ำอันนี้ค่ะ
อยากกินเหรอ
เออ ก็จ้ำกินเท่านั้น จะเค็ดจะสดก็สดแล้วแต่
ถ้าไปกินรถนั่นนี่ ถ้าก็ออกไปกินเนี่ย นั่งกินได้เลย นั่งกิน
ถ้าคิดว่าไปซื้อข้าวปุ้นมาสลับ
โอ้ น่าแพ้มาเลยซื้อตำซื้อแตงมากิน
มีแต่ความของเงินนะนะ แมงวันเข้าบ้านรถได้นี่
ไปที่มาถ่ายคลิปมาแล้วเมื่อถ่ายหน้าข่าวจะวันไหน
เด้อพี่น้อง แซ่บ
เละดี
คลิปสตู
มันเป็นที่เป็นอะไร ลวกไหมวะ มันคือ
ลวกใหม่ ลวกใหม่
ลวกใหม่ มันเลยโดน มันเลยเปื่อย
ลวกตัวลายมันเลยเละ
คือเสียงมันเขียวเหรอ คือตัวมานั่งกินคนนี่นี่รถติดตารางบ่
นั่งกินข้าวก็ไม่นั่งรถ
แซ่บ
เทลงแล้วนะ
โจ๊ก
มันฮ้อนอยู่เลย
บอก
เขา
พอแล้วครับ ไปก่อน
เอาผักนำ หยิบผักใส่ เออ จังแซ่บ
เอาแซ่บ
เอาไอ้เส้นมาสู่กิน มากินอันนี้แล้วกินไป กินก่อน ออกไปว่าสิไปเฮ็ดอยู่อัน ATM บัดห้างอยู่ข้างหลังห้วนนะ ขออภัยเวลาได้เข้าไปในเมืองขี่มอไซค์ตากแดดไปพี่น้อง
เขาเมืองหมุนอยู่ได้บันตู้ ATM เผยแพร่คลิปนี้ด้วยนะ
ค่อยเว้าได้บ่เนี่ยเขาก็ถามว่า
ว่าไง
เพราะว่าคนไปเฮ็ดหยังมา
เฮ็ดหยัง
เขาไปกดเงินข่อยจักบาทเขาก็ถามเขาแล้ว
ก็แบบ
100ไปทั่ว มีเงินในบัญชี100ไปกดเอาไว้เหมือน <laughs> ยกไว้25 บาทไม่อ่านมาเลย
จะไหนเนาะ
ว่าเดี๋ยวกดอยู่เซเว่นเติมน้ำมันพี่น้องเลย ไปแล้วอยู่เซเว่นเขามาห้วนมาขออภัยในความไม่สะดวกไหนๆอะไรออกมาแล้วไกลแล้วก็ ดันไปในเมืองเลยแบบทีนี้แดดร้อนๆขี่พาลมพาแดดไป ไปกดถึงธนาคาร100 บาท สาวพนักงานเดียวมึงจนยิ้มแต่พาถูกขักจะว่า ว้าวเลย
แล้วดูตนเนาะ
หมอก็จะเอาใส่ไว้ให้ธนาคารคนเฮานี่คันแม่นบ่มีเงินเขาแต่มันก็รอเยี่ยมเลย ต่อปีต่อปี อย่างที่ได้ต้องมีเขาปีละพันสองพันนะ เพื่อรักษาบัญชีไว้ ขี่รถเล่นกินลมไปนำ ไปจอบเบิ่ง สาวข่อย มันก็สิอยู่ในห้องกับหมู่กับคุณครูมาแล้วไปเห็นคนออกมาข้างนอก ยามมื้อเช้าครูพาเฮ็ดกิจกรรมเก็บขยงขยะเนาะก็เฮ็ดนำหมู่ตายรอดใช่ไหม
เผยแพร่คลิปไม่ค่อยนี่ด้วยนะ
ได้ชื่อว่าจั่งใด ซื้อคลิปน้อยจั่งใด
อยากหัวคนมีธุรกิจส่วนตัว
อยากหัวคนมีธุรกิจส่วนตัว อยากยังบ่อยากอยากหัวพี่น้องเอ้ย
ว่าเราสลู มันมีใครเห็นภาพนำ
เอา
ว่าจะดูดีเลย
มองในก็เอาได้เนาะบ่เห็นนำหรอก อันจริงมาถ่ายทอดออกให้เห็นคือเฮาหมดเนาะ
คนมีธุรกิจส่วนตัวว่าง ว่างหาด่าคนว่าซั่นซะ
เออระดับ
ว่าออกมาแล้วก็สิหักแล้วความคิด
ระดับนั้นเขาไม่ยุ่งกับคนหรอกระดับนั้น ระดับเจ้านายคนแบบนั้นคนไม่มีเวลาดอก เกียร์ตอดแฮดตอน หาขี้ตัวคนขี้โม้
เป็นขี้ข้านักธุรกิจก็ว่าแน่
โอ้คันเขาบอกนี่ฮะว่าเขาบอกภาพรวมนี่นะ เป็นลูกจ้างก็ว่าโลดว่าสิจบ
เขาก็ว่าเฉพาะคนไง ถ้าฟังแล้วจะไปจับผิดก็แล้วแต่มันแหละ
อืม อืม พยายามเด้รณรงค์ใหญ่คนตั้งเฮาเด้
ทั้งหมด
อยากเฮ็ดทุกอย่าง
เชิญ
เฮาเว้าว่าภาพรวมก็หาว่าเฮาเว้าภาพรวมใส่ร้ายป้ายสีตื่มตอนไปแล้ว อยากให้คนสร้างเด้
ทั้งหมด
อืม อันเลี้ยงคนสร้างคนฮักนั้นบังคับกันบ่ได้หรอก แล้วผู้คนฮักก็ต่อให้สู้ดินตายเพิ่นก็ฮักคือเก่าน่ะ แต่ผู้คนสร้างต่อให้สู้ดินบ่ได้เขาก็สร้างคือเก่าน่ะ
แต่กูก็ยังสร้างคนคือกัน
เอาเป็นว่า มี FC ของไผของมันเนาะแฟนคลับของไผของมันแล้วแต่ของสูกับของสูของตูของตูแล้วเนาะ เกี่ยวหยังกัน
ของพวกมันบ่มีดอกมันไปจากนี่เบิดหั่นแหละ
อืม อืม
เพราะเขาบ่ได้รู้จักพวกมันมาก่อนนะ
อืม
เบิ่งเขาสั่งเขา แนะนำเขาเขาบ่ทำตามเครียดไปจัดกลุ่ม
อืม
พวกโรคจิตตัวพวกนี้พวกนี้มันป่วยทางจิต มันเบิ่ง YouTube แล้วมันเสพติด YouTube เบิ่งแล้วก็อินว่าซั่นซะ ฉลาดฉลาดจะแกล้งคือเพิ่นนะฉลาดแบบงูได้แกล้งคือเพิ่นนะ โอนเงินซุปเปอร์แตงให้กันหนามากก็ว่ามี FC ชอยว่าซั่นค่ะ <laughs> ตีโอนใส่กันเองโอนเข้าช่องเจ้าของเอง
อืม กูโอนไปแล้วมึงส่งคืนกูเด้อ <laughs>
เดี๋ยวคุยทานให้ดอกตั้งหาเหรียญ
อืม
เอาบ่ อันนี้พวกโอนให้
ถ้ากูสิเฮ็ดแบบนั้นกูก็สร้าง Gmail ปลอมขึ้นมาโอน Super Thanks ให้เจ้าของก็ได้เด้
อันนี้พวกขอทานเห็นปะ
อืม
ให้คนโอนซุปเปอร์แตงให้ งั้นเราขอทานออนไลน์โดยตรงละค่ะ ว่างจัดเลยหารายได้พิเศษมาสั่นซะ คนรวยมันอยากดีใจยังได้ประสานเงินแบบนี้ เพราะว่ามาว่าผู้อิจฉาไปโอ้ ช่างเป็น คนรวยมันจะได้เงินเศษเงินแนวเงินใหญ่เนาะ ไปหาเหตุธุรกิจพันล้านไป เคยเห็นนะบอกเงินพันล้านของเขาเคยได้จับหรือเปล่า แซ่บขนาด
มันก็ไปเป็นชั่วโมงเลยทีแล้วน้ำลายแตก ค่อยไปกันโดนเติมพี่อ้นบอกกลับมาคือ5 โมงแล้ว
จะไปนัดเจอผู้สาวแม่นบ่
โอ้ยขี่ทุกผู้หันไปสิออกน้ำมัน ทุกมื้อนี้บ่มีเงินมีคำหน้าตาบ่ดีคนเว้านำดอกแม่เอ้ยเว้าไปก็อยากอายเพิ่น ทุกมื้อนี้ต้องดูดี
เขาก็เว้านำแล้วเขาตลอดเนาะเขาบ่ได้มักกิน
ตัวรอบ่มีหยังหรอกเพิ่นก็บ่มีแนวตัวรอ
รอข้อมูล
โอ้เสียงเตะอีเลยเนาะ ซุมื้อนี้เขาเจ้านี่ต้องมีสง่ามีเงินมีคำมันสิเว้านำ ถ้าเกียตอนเฮ็ดหยังข่อยนี่ไปสิเว้านำ เอาเห็นหมดดอลลาร์พี่น้อง โอ้วันจันทร์หน้าตาได้สวยงามพี่น้องมัน เอาสำนี้นะแม่เนาะ
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายจ้า